ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค
วันที่ 17 ธันวาคม 2567 แนวทางฮานอยพิเศษวิ่งรูด 0 กับ 7 เจาะ 01 02 71 และ 72 ชุด 3 ตัว 305 และ 275 แนวทางฮานอยปกติและ VIP วิ่งรูด 7 กับ 6 เจาะ 75 78 65 และ 68 ชุด 3 ตัว 573 และ 563 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ